สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่าน ทีแรกผมว่าจะทำการล้างนะครับแต่ทำการล้างไม่ได้ครับท่าน เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลาครับทำการล้างนั้นต้องใช้เวลาอยู่นิดนึงครับท่าน ก็เลยมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูก่อนครับ เหรียญนี้ ผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ยมาจากไหนใช่ไหมครับมาจากแม่ค้าขายส้มตำครับท่าน คือผมชอบส้มตำครับผมเป็นคนต่างจังหวัดครับก็เลยไปกินส้มตำครับ อยู่กับแม่ค้านั่นแหละครับแล้ว แกคิดในราคาผม กับข้าวเหนียวอะไรนี่แหละครับไก่ย่างข้าวเหนียวนี่แหละครับท่านกับส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนี่แหละครับที่ผมไปกินครับ อร่อยมากนะครับน่ะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แล้วผมไปกินในราคาประมาณกับเพื่อนอีก2 คนครับรวมกันหมดก็ประมาณ180 บาทครับท่าน180 บาทครับท่านผมให้ตังแกไป200ครับ แกไม่ทอนแบงค์20สิครับเอาเหรียญสด10 บาทให้ผม2 เหรียญครับท่าน เอามา2 เหรียญครับ ทีแรกผมเป็นเหรียญ10 บาทเหรียญหนึ่งเป็นรอ10ครับอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญของรอ9นี่แหละครับท่านเอามาให้ผม ผมก็เลยมาพลิกเหรียญนี้ดูครับท่านนี่แหละครับเหรียญนี้ครับพลิกมาดูปุ๊บ ผมตกใจเลยครับเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยยังมีอยู่ในระบบอยู่อีกเหรอผมก็ยังงงอยู่ครับทั้งๆที่ผมหาแทบตายครับเป็นปีเลยนะครับ ไม่เคยเจอสักเหรียญเลยครับทั้งๆที่วันหนึ่งวันหนึ่งผมอยู่กับเหรียญเนี่ย เกือบ500 ถึง 600 เหรียญด้วยซ้ำครับเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งผมต้อง ทอนเงิน ทอนเป็นเหรียญอยู่แทบตลอดเวลาอยู่ตลอดอย่างนั้นนะครับท่านทั้งได้มามั่งแล้วก็ทอนไปมั่งอย่างนี้ครับแล้วก็ให้ น้องๆในที่ทำงานไปแลกที่ธนาคารมามั่งอย่างนี้นะครับท่านหรือว่าบางครั้งผมก็ไปแลกเองอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาทอนครับส่วนมาก ที่จะได้เหรียญมาจากธนาคารก็คือเหรียญรอ10ทั้งนั้นนะครับท่านมีแต่ใหม่ๆทั้งนั้นครับสวยๆทั้งนั้นครับแต่ว่า เหรียญรอ9นี่มีเหมือนกันครับแต่น้อยมากครับท่านไม่ใช่ไม่มีครับมีเหมือนกันแต่น้อยมากครับกว่าจะได้มา วันหนึ่งก็10-20 เหรียญประมาณนั้นนะครับท่านแต่ผมไม่นึกว่าผมจะเจอกับเหรียญปีพศนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับแล้วค่อยพลิกกลับไปดูว่าเป็นเหรียญปีพศอะไรและราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ2สีครับท่านชูโปนิเกิลอยู่ด้านนอกของและในก็สีทองล้วนๆนะครับท่านสวยงามกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เช่นเดิมครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับโอเคไหมสวยงามไหมโอเคมากนะครับเนี่ย เสียอย่างเดียวที่เห็นรอยดำปีชัดเจนเพราะยังไม่ทำการล้างครับแต่ว่าที่ว่าคมชัดเจ๋วคือบรมรูปพระองค์ท่านไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับคมชัดเจ๋วมากครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองครับเนี่ยขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับที่ได้มาใหม่นี่โอ้โหรู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะครับมีรอยบุบรอยบี้อยู่เหมือนกันแต่ไม่มากครับท่าน ดูใกล้ๆเลยดีกว่านะครับเอาไงนี่ ไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับเนี่ย คมชัดแจ๋วสวยงามมากครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่าน เราพลิกมาดูด้านหลังครับด้านหลังนะครับนี่ครับชัดเจนแล้วประเทศไทยอักษรเบรล ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับพ.ศ. 2542ครับท่านนี่ครับ2542ติดอยู่ที่อันดับที่4ของเหรียญที่หายากนะครับของเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กนะครับท่าน อันดับที่4นะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2542 นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตน้อยนิดมากเลยครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญนะครับท่านติดอยู่ที่อันดับที่4ของเหรียญที่หายากใน เหรียญ10 บาทที่หายากนะครับท่านติดอยู่ที่อันดับที่4นะครับอันดับที่1คือปี 2533 อันดับที่2คือปีพ.ศ. 2531 อันดับที่3คือปีพ.ศ. 2541 และก็ปีที่4อันดับที่4ก็คือปีพ.ศ. 2542 คือปีนี้เหรียญนี้แหละครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่1,030,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC ของข้อมูลเก่าที่เขาให้นะครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ600 บาทครับท่านแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาถึง 1,000 บาทไปแล้วครับท่านขยับมาอีก400 บาทครับในระดับ UNC นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ600 บาทเป็น 1,000 บาทนะครับต่อเหรียญนะครับเนี่ย ปี2542นี่ทำเป็นเล่นไปนะครับ ถ้าท่านมีอยู่ถ้าไปซื้อขนมแล้วก็เสียใจทีหลังแน่นอนรับรองว่าตามหาไม่เจอแล้วครับป่านนี้ตกที่ไหนแล้ว ส่วนปานการใจให้เลยครับตกอยู่ที่บอก40 บาทถึงเว้ยพูดผิดครับ40 บาทเฉยเลย400 บาทถึง600 บาทเลยนะครับท่านส่วนผ่านการใช้นะครับสำหรับเหรียญนี้เท่าที่ผมดูนี่ ถ้าผมไปขายจริงๆนะครับทำการล้างเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่แล้วก็400 บาทผมได้ชัวร์เลยนะครับ